Good morning Sunday ค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่นะคะ แล้วก็จะให้ไพ่เนี่ยตั้งหัวข้อให้เราด้วยนะคะว่าคลิปนี้ไพ่อยากบอกอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ เรามาดูกันเลยว่าคลิปนี้ของเช้านี้วันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไร หัวข้อไพ่วันนี้ค่ะ ชุบ โอ้การเตรียมตัวสร้างครอบครัว คนที่กำลังวางแผนทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็มีในกรณีของห้าเหรียญนะ การตามง้อนะคะ สองใบนี้เนี่ยบอกได้ถึงสภาพคล่องทางการเงิน แล้วก็สถานการณ์ของการตามง้อกัน คนที่วางแผนทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เรามาดูกันเลย ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ สำหรับคนที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ The Lover ความรักค่ะ มาเป็นใบแรกเลยนะ The Lover นะคะ ไพ่ของชาวลัคนาราศีมิถุน หุ้นส่วนชีวิต Partnership หรือว่าเป็น เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ คนที่มีรุ่นราวคราวเดียวกัน คนที่เป็นหุ้นส่วนกัน ทำงานด้วยกัน เป็น เป็นเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดปีเดียวกันนะคะ ช่วงระยะห่างมีได้นะคะ ช่วงอายุอะนะคะ ก็บวกลบอยู่ใน อยู่ในเจเนอเรชันเดียวกันอะนะคะ Eight of Cups การ move on การเดินออกจากมา หรือการเดินทางก็ได้นะคะ การเดินทางมาสู่หัวใจหาคนรักก็ได้นะคะ โอ้ ไพ่กำลังจะสื่อสารว่ามีเกณฑ์มากเลยว่าคนรักของคุณจะเดินทางมาหาคุณในเวลากลางคืนนะเนี่ยนะคะ เพราะไพ่เนี่ยในรูปนะคะ เห็นไหมว่าเป็นภาพกำลังเดินเข้ามาหา Eight of Cups เดินมายัง Lover นะคะ ตามไพ่เลยนะ Knight of Wands ใช่เลย การ take action ค่ะ ออกเดินทาง เตรียมตัวออกเดินทางแล้ว Seven of Wands ความพยายาม มีความพยายามบางสิ่งบางอย่างนะ ในตอนนี้เนี่ยนะคะ ความรักที่คุณหันหลังให้เขา แต่ความพยายามของคนคนนี้เนี่ย คนรักของคุณเนี่ยนะคะ เขามี passion ที่จะต่อสู้เพื่อความรัก สู้เพื่อคุณ Seven of Pentacles ค่ะ คุณรู้จักเขามาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ในตอนนี้เนี่ย คุณรอดูสถานการณ์ คุณไม่ทำอะไร รอดูอย่างเดียวว่าเขาจะทำอะไรแค่นั้นเอง รอดูว่าคนคนนี้เขาจะ take action อย่างไร The Strength ค่ะ Strength ไพ่ของชาวสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ คนคนนี้รักคุณมั่นคง คนคนนี้เวลามีความรักนะคะ เขาเป็นคนที่กลัวแฟน กลัวคนรัก กลัวภรรยา แล้วไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ หลังจากนี้ไปคนคนนี้จะยอมคุณ พลังงานเขาจะเป็นสิงโตที่หลับไหล คุณดูสิคะ คุณกล่อมเจ้าป่าซะอยู่หมัดเลย สิงโตตัวนี้หลับไปแล้วนะคะ Ten of Wands สถานการณ์คำแนะนำในตอนนี้คนคนนี้นะ ความรักของคุณเนี่ย The Lover ของคุณเนี่ยกำลังจะ take action เดินหน้าเต็มกำลัง นะคะกำลังจะ take action เดินหน้าเต็มกำลังเลย ไม่มีถอยนี่ไง ไปต่อได้เลยนะคะ ไม่มีหยุด เขาไม่ยอมให้คุณ move on ไปจากเขาแน่นอน นี่คือการ take action เพื่อรัก fight for love ค่ะ fight for you ได้ชื่อหัวข้อแล้วนะคะ I will fight for you แล้วก็ judgment การขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ การขอโอกาสกัน ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ขอคืนดีได้ไหม ตื่นรู้แล้ว รู้หัวใจตัวเองแล้ว ผิดแล้วที่รู้ตัวช้า สำนึกแล้วในตอนนี้ อยากจะขอโอกาส เขาไม่รู้คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า ผลสรุปค่ะ ผ่านฉลุย Queen of Cup คุณใจดี คุณจะให้โอกาสเขา ไม่รู้นะว่าประเด็นอะไรนะคะนะ แต่ที่รู้ๆแหละว่าคนคนนี้เขาจะทำทุกอย่างเลยเนี่ยนะคะสิบไม้เท้าคือการที่เขาจะแบกความสัมพันธ์นี้เอาไว้แบบทุกๆอย่างให้ได้ไปต่อกับคุณ Eight of Pentacles ก็คือการสานต่อ สานต่อความรักความสัมพันธ์ ด้วยความที่เราอยากรู้นะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงมีเหตุการณ์ move on รักที่กำลังจะหลุดมือไป นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่แต่ละใบอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ อยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ The Lover ไพ่ The Lovers อยากจะบอกอะไร เขาหวงแหนคุณมากๆเลย คนคนนี้เนี่ยเจ้าป่าคนนี้เนี่ยขี้หึงขี้หวงค่ะ แล้วก็เขามองว่าถ้ามีคุณเป็นคู่กับเขานะคะ ชีวิตเขาเหมือนได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คุณเป็นถ้วยรางวัลของเขา คุณคือคนที่เขาจะลงเอยด้วย แล้วเป็นคุณเท่านั้น แค่คุณคนเดียว จะอยู่กับคุณคนเดียวเท่านั้น แปดถ้วยสถานการณ์ที่คุณ move on ออกมาจากเขา คุณไม่มองหันหลังกลับไปด้วยนะ คุณรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ย คุณจะเดินบนเส้นทางของคุณและ ไม่ว่าจะอย่างไร คุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับตัวเอง ถึงจะทำให้เขาใจสลายหรือแม้แต่ใจของคุณก็ตาม มาเลย Eight of Cups ค่ะ อยากบอกอะไร King of Swords เขาเย็นชากับคุณ ที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณ เท่ากับที่คุณใส่ใจเขา เป็นความรู้สึกแบบรักเราไม่เท่ากัน Hangman ให้คุณรอคอย นะคะ การรอคอยทุกชนิดเลย รอคอยข้อความให้ตอบกลับ รอคอยการเดินทางมา รอคอยการพูดคุยในเรื่องของอนาคต รอคอย commitment ทุกสิ่งทุกอย่างเลยคนคนนี้เย็นชากับคุณปล่อยให้คุณรอ แขวนคุณไว้อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเป็น Hangman เลยห้อยหัวเลยนะคะ โอ้ ทั้งๆที่คุณให้ความรักเขาไป เต็มถังเลยอะเติมให้เต็มเลยล้นเลยด้วยเนี่ยหนึ่งถ้วย แต่ที่คุณได้กลับมาก็คือ การรอคอยแล้วก็ความอดทน โอ้ Two of Cups เขารักคุณ เขารักคุณ คนคนนี้อาจจะไม่เชี่ยวชาญที่จะแสดงออกในเรื่องของความรักค่ะ นะ ปากบอกว่ารัก แต่สิ่งที่ทำนั้นคือละเลยแล้วก็มองข้ามคุณ เขาคิดว่าแค่บอกว่ารักก็ก็จบแล้วไหม อย่างนั้นประมาณนั้น ไพ่อัศวินถือไม้เท้า อยากบอกอะไร การเดินทางการ take action เขาจะทำอะไรต่อจากนี้ โอ้มาแน่นอนค่ะ ดูนะ อัศวินไม้เท้าแล้วก็อัศวินดาบ มาแบบด่วนจี๋เลยค่ะ take action อย่างรวดเร็ว ไฟลุกโชนเลยในตอนนี้ The Hierophant คุณได้แน่นอน commitment อะที่คุณรอคอยนะคะ ถึงขั้นแต่งงานได้เลยด้วยนะ ไพ่ Hierophant เนี่ยคือไพ่ของการเปิดตัว เปิดตัวให้โลกรู้ไปเลยว่าเป็นแฟนกันว่าเป็นคนรักกัน Page of Cup Page of Cup เขาจะมาง้อคุณ เขาจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยให้กับคุณ ราชสีห์หลับไหลแล้วนะคะ ตอนนี้กลายเป็นแมวเหมียวแล้วค่ะ เจ็ดไม้เท้าอยากบอกอะไร Justice ไพ่ของชาวลัคนาราศีตุล ชัดเจนแน่นอน งานแต่งของคุณจะมีการจดทะเบียน ทุกอย่างจะถูกขนบ ทุกอย่างจะถูกขนบธรรมเนียมประเพณี ทุกอย่างจะถูกขนบธรรมเนียมประเพณี ถูกจารีต ทุกอย่างเลยอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง คนคนนี้เขาจะให้เกียรติและยกย่องคุณมากๆนะคะ ประมาณว่า you are the one and only คุณจะรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำให้กับคุณนั้นคือสิ่งที่พิสูจน์ให้รู้ว่าคุณคือหนึ่งเดียวและคนเดียวของเขาอะ เจ็ดถ้วยค่ะ คุณมีความฝันอะไร คุณฝันอยากจะทำอะไร คุณเคยคุยกันไว้ว่าคุณจะไปไหน คุณอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ คุณอยากจะไปเล่นหิมะ คุณอยากจะไปทำบุญ คุณอยากจะไปชมแสงเหนือ คุณอยากจะไปที่ไหนทุกที่เลย คุณอยากจะทานอะไร คุณอยากจะไปที่ไหน คุณอยากจะไปผจญภัยทำกิจกรรมอะไร เขาจะพาคุณไป แค่คุณเอ่ยปากออกมาทุกสิ่งเป็นจริงหมดเลยค่ะ เขาจะเนรมิตให้กับคุณ เหมือนฝันเลย ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเหมือนปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์บังเกิดค่ะ และนี่แหละสิ่งเซอร์ไพรส์กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์จริงๆด้วยนะคะ สิ่งต่างๆเขาเตรียมการไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ออกมานะคะเนี่ยไพ่เจ็ดนะคะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดดาบ เจ็ดถ้วย มาหมดเลย เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลข Angel เจ็ดเจ็ดเจ็ด คุณไปดูนะ เป็นการ awareness นะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด คือ enlightenment นะคะ แล้วก็ข้อมูลรายละเอียดอื่นๆ คุณคุณลองไป search หาดูนะ เลข เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ Angel Number นะเนี่ย เพราะว่ามีมา triple seven เนี่ย เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ เอาล่ะ คุณเตรียมตัวคะ มาดูซิเขาเตรียมอะไร นี่ไง หนึ่งเหรียญ ไม่ใช่เล่นๆด้วยนะคะนี่ สิ่งที่เขาจะเตรียมให้คุณเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ของกระจุกกระจิกนะ นี่ไม่ใช่ของชำร่วยนะคะ เดี๋ยวที่จะเตรียมให้เนี่ย มองว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน เงิน คุณจะได้ นี่ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ เยอะที่สุด มีค่าที่สุด นี่หรือชีวิตฉันเปรียบดังปาฏิหาริย์ คุณจะบอกตัวเองแบบนี้เลยค่ะ เจ็ดเหรียญอยากบอกอะไรกับคุณ เขานอนไม่หลับนะคะ ฉันนอนไม่หลับเลย รอคอยคุณ รอคอย ทำไมถึงนอนไม่หลับล่ะนะคะ The Magician เขาไปดูดวงมาด้วยนะ คนคนนี้เนี่ย ถ้ามีการเงียบกันไปหรือปล่อยให้คุณรอคอยแล้วคุณ move on ออกมาแล้ว แล้วแล้วคุณไม่ตอบอะไรเขาถ้าคุณนิ่งเงียบไปอ่ะ คนคนนี้มีความเครียดมากนะคะ แล้วเขาทำทุกทางให้ติดต่อหาคุณได้นะ ทุกๆช่องทางเลย แต่ถ้าคุณปิดกั้นเขาทั้งหมดเลยอ่ะ เขาจะหาทางติดต่อคุณให้ได้อ่ะ ถ้าติดต่อคุณไม่ได้ก็จะติดต่อเพื่อนคุณแบบนั้นน่ะนะคะ King of Pentacles เขารักคุณมากๆเลย รักคุณมากๆ รักคุณหมดหัวใจ รักมั่นคงด้วยนะคะ คนคนนี้เลย รักมั่นคงจริงๆ เรามาดูสิบไม้เท้าค่ะ เขาจะทำอะไรสิบไม้เท้า สิบไม้เท้าคือ The Emperor ที่ผ่านมาเขาเย็นชาเขานิ่งกับคุณมากจริงๆ นะ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ของชาวเมษนะคะ เขาเป็นระดับ ซี อี โอ ผู้บริหารประธานบริษัทอะไรแบบนั้นเลย เป็นคนที่ทำงานแล้วมีคนอยู่ใต้ under เขาเยอะมาก เป็นลูกพี่น่ะ ลูกพี่ลูกพี่นะคะ ก็เลยไม่มีเวลาสนใจคุณ สองดาบการตัดสินใจ เขากำลังตัดสินใจทำบางอย่าง The Devil โอ้ ตัดสินใจทำด้วย passion ค่ะ ด้วยแรงปรารถนา คนคนนี้เขาต้องการคุณมากๆเลย นะ คนคนนี้เขาปรารถนาคุณมากนะคะ อืม เขาเก็บซ่อนความปรารถนาเอาไว้ในใจด้วยนะ ที่คุณรู้นะคะ ยังน้อยกว่าที่เขารู้สึกประมาณนั้นได้เลยนะคะ แปดเหรียญอยากบอกอะไร แปดเหรียญค่ะ ห้าเหรียญ เขาทำเพราะว่าเขาต้องใช้เงินเยอะ น่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้คุณ ต้องจ่ายเงินเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเขาไม่ make money ก็อาจจะทำให้สภาพคล่องทางการเงินมีปัญหาได้ ดังนั้นก็เลยต้อง make money กันหน่อย The Sun เพราะเขาอยากเนรมิตสิ่งที่ดีงามให้กับคุณ อยากจะทำให้คุณมีความสุข อยากทำให้คุณสมหวัง หากเป็นเรื่องการเงินนะคะ ถ้ามีปัญหาติดขัดอยู่นะ สิ่งที่รอคอยจะสำเร็จค่ะ The Sun เลย Sunshine เลย ฟ้าเปิดค่ะ นะ ฟ้าเปิดแล้วด้วยพลังงานการทำงานของเขาเนี่ยแหละ เขาทำงานหนัก เขาทำงานเก่งคนเนี้ย ไม่ย่อท้อเลยค่ะ Judgment อยากบอกอะไรกับคุณ Judgment เขาจะมาขอความรักจากคุณ หลังจากที่ผ่านสถานการณ์ การทำงานหนัก การผ่าน ผ่านช่วงนี้ของเขาไปเนี่ย ผ่านเรื่องงานไปนะคะ เนี่ย การตอบแทน หกเหรียญ การกลับมาทำให้ความรักสมดุลและเท่าเทียม การตอบแทนกัน คุณกำลังจะได้สิ่งดีงามมากมาย นี่ นี่คือพลังงานของบุญกุศลค่ะ บุญกุศล บุญบารมี คู่บุญ คู่บารมี ใช่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้นะคะ ต่อจากคลิปเมื่อวานได้นะคะ แล้วสถานการณ์พลิกเปลี่ยนเลยด้วยนะ เป็น เป็นช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนปัตนิของดวงเมือง แล้วดวงก็เปลี่ยนจริงๆ Six of Pentacles หกเหรียญ Six of Cups หกถ้วย ดาวศุกร์ ดาวประจำดาวศุกร์ก็คือเลขหก นะคะ คุณว่าบังเอิญไหม แล้วหกเหรียญหกถ้วยคือการได้รับของขวัญ แล้วไพ่หนึ่งเหรียญออกมาก่อนที่จะรู้ว่าได้รับอะไรอะไรอีก คือสิ่งที่คุณเคยให้เขาไป คุณกำลังจะได้กลับคืน แล้วดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสเดินถอยหลังด้วย นั่นแปลว่าสิ่งที่เคยเสียไปนะคะ เดินอยู่ในเรือนมรณะไง สิ่งที่เคยเสียไปก็จะได้กลับคืนมาจากความรักจากคนรัก แบบเท่าเทียมด้วย ราศีตุลนะนะคะ ที่ว่าดาวศุกร์ไปอยู่ในตุลก็คือความยุติธรรม คุณพูดอะไรกับเขาไว้นะคะ เขาจะให้คุณมากกว่าที่คุณคิดอีก และ Six of Cups นะ ก็เป็นเรื่องราวในอดีตด้วยนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่กำลังจะกลับมาตอบแทนให้เท่าเทียมสมดุลนะ แบบนั้นน่ะนะคะ มาดูไพ่ Strength กันค่ะ Strength เก้าเหรียญ คุณเพรียบพร้อม คุณเฉิดฉาย โอ้ พลังงานคุณดีมาก คุณโสดนะ คุณโสดแบบมีคนในใจนะคะ โสดแบบมีคุณภาพ คนคนนี้เขาปรารถนาคุณแล้วเขาไม่อยากสูญเสียคุณ เขารู้ว่าถ้าเขาพลาดคุณไปเนี่ย เขาจะเปลี่ยนจากราชสีห์เป็นกระบือ เนี่ย มาแน่นอน อาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะ คุณดูนะ แปดไม้เท้า การสื่อสาร การสื่อสารอย่างรวดเร็ว มาแบบปุบปับฉับพลันเนี่ย จักรวาลบังคับเขา ต้องมาแล้ว ต้องออกเดินทางแล้วนะคะ ไฟลนก้นแล้ว ต้องมาแล้วอ่ะ นะคะ มองว่าจะเป็นการสื่อสารมาก่อน การสื่อสารมาก่อนเนี่ย การสื่อสารแบบรวดเร็วเลยนะ Queen of Cups ค่ะ คุณคือคนใจดี คุณใจดีกับเขามากๆเลยที่ผ่านมานะ แล้วทำยังไงให้คนใจดี move on ล่ะเนี่ยนะคะ ไพ่สถานการณ์ในตอนในใบที่สองเนาะ ทำให้ราชินีถ้วย ผู้ใจดี ผู้เลอค่า ผู้อ่อนโยน move on เนี่ยนะคะ คนรักของคุณต้องเป็น ต้องขนาดไหนนะคะ มาดูกัน ชึบ โอ้ จบไหมคะนี่ ไพ่ สี่ไม้เท้า Twin Flame นะ หนึ่ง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  ได้เวลานะคะ เนี่ย ได้เวลาแล้ว reunion แน่นอน ภายในปีนี้ ตุลาคม คุณดูนะคะ สี่ไม้เท้า อีกสี่อาทิตย์ก็ได้นะ สี่สัปดาห์ นะคะ การแต่งงาน คุณจะได้บ้าน เดี๋ยวเขาจะซื้อบ้านให้คุณ เพราะว่าสี่เสาก็คือ บ้านนะคะ ความมั่นคง เขาจะทำอย่าง ถึงที่สุด เขาจะปกป้องคุณ เขาจะไม่ให้ความสัมพันธ์นี้จบลง ไม่ว่าจะอย่างไรต้องเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากแค่ไหน เขาจะทำให้คุณรู้ว่าความรักที่เขามีต่อคุณนั้นน่ะ มากมายแค่ไหนค่ะ แล้วการเดินทาง โอ้ ย้ายบ้านไปเลย นี่ มีพลังงานที่จะได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกไม่อยากไป หรือมีพลังงานที่รู้สึกว่า ที่นี่ที่คุณอยู่เนี่ย ไม่ใช่ที่ของคุณ คุณรู้สึกของคุณเอง คุณจะรู้สึกว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ ตั้งเนิ่นนานแล้วก่อนจะเจอเขา แล้วคุณจะได้ไปค่ะ เขาจะมาพาคุณไป คุณได้คำตอบแล้วนะว่าคุณมาทำอะไรนะคะ คือมารอเขานั่นไง ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนี่พายเรือพาออกไปแล้ว คุณจะได้ไปตั้งรกรากถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัย ในที่ที่เป็นที่ที่ถูกต้องของคุณ ไพ่ใต้สำรับ โอ้ นี่แหละค่ะ คนที่เคยทำให้คุณนั้นเจ็บปวดหัวใจ หรือคนที่ในตอนนี้กำลังเจ็บปวดหัวใจเพราะเรื่องคุณ โอ๊ย ดูสิคะ ไพ่สามดาบแล้วก็สิบดาบ เจ็บขนาดนี้คงจะไม่ไหวนะคะ อยู่ไม่ไหว ไปไม่ได้ move on ไม่ได้แน่ๆ ยังไงก็ต้องเตรียมตัวสร้างครอบครัว และนี่คือไพ่ที่เราเปิดมาตั้งแต่ตอนแรก Empress ค่ะ เขาอยากมีลูกกับคุณด้วยนะ เนี่ย คนคนนี้นะคะ เขาอยากให้คุณตั้งท้องนะ เขาเจ็บมากเนี่ยรู้ไหมคะ คุณรู้หรือเปล่า เจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสตรอมใจ ถ้าจะคิดถึง ถ้าจะรู้สึกเจ็บขนาดนี้ ทำไมไม่ขาดใจไปเลยอะ The Empress คุณคือ The One คือหนึ่งเดียว เป็นราชินีของราชินีทั้งปวง The Empress แม่ทุกสถาบัน แล้วเนี่ยการเตรียมตัวสร้างครอบครัว อ๋อ ไพ่ The Empress ไพ่ของคุณแม่ เขาไปคุยกับคุณแม่เรื่องคุณแล้วด้วยนะ ไปคุยกับคุณแม่เรื่องคุณแล้ว ผ่านแล้วด้วย ฉลุย เนี่ยกลางแผนที่แล้ว นะคะ คุณแม่น่าจะมีการเตรียมตัวแล้วอะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อต้อนรับลูกเขยลูกสะใภ้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูข้อความจากเขาถึงคุณกันหน่อย เขาอยากบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ ใครมีสถานการณ์ที่ตรงกันแบบนี้นะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เช็ควันเวลาได้ด้วยนะว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะได้ลงเอยแบบนี้นะคะ เช็คความชัวร์เลยว่าคุณจะได้ลงเอยแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าพลังงานไพ่เนี่ยไม่มีกระจัดกระจายเลย พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานของสถานการณ์เดียวกันเลย ก็คือเป็นเรื่องราวต่อกันมาไม่มีอะไรมาแทรกทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีพลังงานอื่นใดมาแทรกเลยนะ ว่าจะไม่สมหวังจะจบอีกคนนึงจบคนนึงไม่จบอะไรแบบนี้ไม่มีเลย เป็นสถานการณ์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะคะ เคลียร์ ข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ เขาอยากบอกอะไรในวันนี้ เราทั้งคู่ต้องได้รับการเยียวยาแล้ว ต้องเยียวยากันและกันแล้วนะคะ หากคุณในตอนนี้มีประเด็นกันนะ ใช่แหละ ดูสิคะ ไพ่ใต้สำรับตัวเขาเนี่ย สามดาบ สิบดาบ ก็ต่างคนต่างเจ็บ ถึงต้องได้รับการเยียวยาไง มีปัญหากันเลยเจ็บ อยู่ไกลห่างกันเลยเจ็บนะ เพราะว่าไพ่นะคะ Six of Swords ก็คือคนไกล คุณดูนะ เลข Angel Number ออกอีกแล้วนะคะ หก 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 นะ คุณไปหาอ่าน คุณทั้งคู่เป็นยาใจกันและกัน เป็น Heart Medicine ให้กับกันและกัน แม่ยอดยาใจค่ะ แม่ยอดยาหยี Don't forget about me I haven't forget about you อย่าลืมฉัน อย่าลืมฉัน นี่ไงเห็นไหมคะ You are the one and only คุณคือหนึ่งเดียวและคนเดียวของฉัน I fear you will never forgive me ฉันกลัว ว่าเธอจะไม่ให้อภัยฉัน อ๋อ เจ็บปวดนะ เพราะความกลัวจะสูญเสียคุณนะนะคะ I feel empty without you ฉันรู้สึกว่างเปล่า เคว้งคว้าง ไม่มีชีวิตชีวา หมดกำลังใจ หมดแรงใจ หมดแรงจะไปต่อ อาการหนักเหมือนกันนะคะ It isn't over between us I'm coming back for you เรื่องของเรายังไม่จบแล้วฉันจะกลับมาหาเธอนะคะไพ่ใบนี้ เขาบอกว่าไม่จบแน่ ยังไงก็ไม่จบนะคะ เรื่องของคุณกับเขา never ending story ค่ะ เป็นเรื่องราวที่ไม่มีวันจบ เรามาดูกันว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์ของคุณ เป็นเช่นไรต่อไปคะ เตรียมพร้อม คุณพร้อมไหมเนี่ย คุณพร้อมหรือยัง สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ได้นะ หมายเลข สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบแปด วันก็ได้ เตรียมพร้อมนะคะ Pisces เตรียมตัวให้พร้อมเลยภายในระยะเวลาใกล้ๆเลยเนี่ย เนี่ยนะคะ มีแบบ very soon เลยอะ จินตนาการมากกว่าที่ฝันไว้ เกินจินตนาการ ฝันที่ไม่เคยฝัน เกินจินตนาการไปอีกนะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่าเป็นปาฏิหาริย์ของชีวิตคุณเลยอะ Miracle of Life อะนะคะ ชีวิตจะเหมือนปาฏิหาริย์เลย สิ่งที่คุณรอคอยคุณกำลังจะได้รับ แบบที่เกินคาดหวัง ไพ่ใต้สำรับ Loyal Heart ค่ะ มาแล้วหัวใจรักที่ภักดี คนคนนี้เขารักแค่คุณนะ ไพ่หมายเลข สามสิบห้า หมายเลข สี่สิบแปด และหมายเลข ยี่สิบ นะคะ โอ้นี่ไง คุณดูสิ ใต้ของใต้สำรับ Never Ending Story จริงๆด้วยเรื่องราวที่ไม่มีวันจบนะคะ แล้วผู้หญิงนั่งกุมขมับทำไมเนี่ย นะ ไพ่หมายเลข สามสิบเจ็ด ค่ะ เรื่องราวที่ไม่มีวันจบ อืม เขาอาจจะทำให้คุณเครียดมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีความกลุ้มใจอยู่ อ๋อ นี่ไง แล้วนั่งอยู่บนนาฬิกา ก็แปลว่ารอคอยไงคะ รอคอย ตัวเลขต่างๆเหล่านี้อาจจะมีเกี่ยวข้องกับอายุนะคะ หรือพศเกิดก็ได้นะ นะคะ พลังงานหยิน นี่ดาวจันทร์ พลังงานหยิน พลังงานเพศหญิงค่ะ ที่เป็นปลายทาง เป็นปลายทางแล้วก็โซเมท โอ้ ไพ่ดีมากเลยนะคะ ไพ่หยิน แปลว่าในตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาเนี่ย The Emperor นะที่ขึ้นมานะคะ แล้วบอกให้รู้เลยว่า The Emperor เนี่ยขึ้นมาในตำแหน่งของอุปสรรคคำแนะนำนั่นแปลว่าตัวเขาไม่มีแล้วอีโก้อัตตา เพราะไพ่ของชาวสิงห์ออกมาตั้งแต่แรกนั่นคือคนที่จะยอมคนรัก พลังงานถ้าเป็นเพศชายเนี่ยจะยอมคนรัก เป็นทาสเธอ slave for you นะคะ พลังงานของคนที่เกรงใจภรรยา และนี่ไพ่ soulmate ไพ่หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะ soulmate ค่ะ โอ้ครั้งแล้วครั้งเล่าหมายเลขยี่สิบห้าไพ่ดีมากเลยนะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่านะ เป็นทั้งเนื้อคู่แบบคู่กัน แล้วคุณดูนะคะไพ่เป็นรูปของนกเพนกวิน the last person นะคะ คนสุดท้ายรักสุดท้ายของคุณน่ะนะเนี่ยเจอกันแล้วนะคะ นานแค่ไหนที่คอยเธอมาเนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่า คุณอาจจะคลาดกันไปแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าก็ได้นะ หรือวนกลับมาเจอกันใหม่เนี่ยวนไปวนไปวนไป เป็นคู่กันมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่ากี่ภพกี่ชาติ ก็เป็นคู่กันคู่กันคู่กัน เป็นครั้งแล้วครั้งเล่า never ending story เรื่องราวของคุณทั้งคู่นั้นไม่มีวันจบอ้อเตรียมพร้อมเลยเนี่ยนะคะอู้แล้วดูสิคะใต้สำรับเลขสิบสี่พูดความจริง พูดความจริง คนรักของคุณนะคะ จะไม่มีงอแงกับคุณ ทุกอย่างที่คุณอยากทราบ ทุกอย่างที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเขา เขาจะเปิดใจคุยกับคุณได้ทุกเรื่องเลยนะ แล้วนี่ไง หมายเลขสิบเจ็ด ชะตากรรม The Fates จากนี้ไปนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนแปลง ระหว่างโลก โอ้ เปิดไปยิ่งเปิดไป เปิดไปยิ่งแบบนะคะ คุณกับเขาเนี่ยคนไกลจริงๆ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแบบกระทันหันเลย New Life ค่ะ ชีวิตใหม่ เกิดใหม่ คุณกับเขาอาจจะแตกต่างจากเรื่องเวลาด้วยนะคะ อาจจะมีเวลาช่วง time zone ที่แตกต่างกัน เนี่ย เป็นคู่กันมาแล้วชาติแล้วชาติเล่า ตั้งแต่อดีตภพชาติเลยคุณดูนะ Between World หรือพลังงานมิติที่สามกับมิติที่ห้าก็ได้ พลังงานความตื่นรู้แล้วก็ได้เนี่ย เพราะว่านกฮูกเนี่ยนะคะ คือสติปัญญา wisdom เป็นคนฉลาด มีหัวใจรักที่ภักดี รักเพียงคุณ มีแค่คุณ ที่ต้องเจ็บปวดขนาดนี้ก็เพราะคุณ ถ้าไม่รักก็ไม่เจ็บได้ขนาดนี้หรอก เพราะรักคุณที่สุดเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ยรักคุณรักคุณนะ เราจะรู้ว่าใครที่รักเราจริงเนี่ย ต้องดูตอนที่ทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วไม่อยากจะสูญเสียคนนี้ไปอ่ะ ไม่ผิดแต่ก็ขอโทษ เพราะคนที่โกรธคือคนที่แคร์ เสียศักดิ์ศรีดีกว่าเสียเธอ เขาจะดูแลคุณอย่างดีจากนี้ไป เพราะว่าพลังงาน The Empress เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่จะได้รับการดูแลทนุถนอมเอาใจใส่ และไพ่หยินก็ออกมาเนี่ย ไพ่หยินคือพลังงานดาวจันทร์นะคะ ใครที่มีดาวจันทร์นะ เป็นมหาอุดหรือเป็นเกษตรนะคะ ยิ่งมีบุญบารมีสูงนะคะ สง่างาม คุณจะอยู่ในจุดที่คนรักของคุณเขาจะเทิดทูนคุณเลยอะเขาจะตามใจคุณ เขาจะประคบประหงมคุณ ไม่กล้ามีปากมีเสียงกับคุณเลย แต่เขาไม่ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้กลัวนะ เขารักนะคะ เพราะเขารู้ว่าต่อให้เขาจะตามใจคุณแค่ไหนอะ แต่พลังงาน The Empress นะคะ คนที่ตื่นรู้ คนที่รักตัวเองได้ และคนที่มีพลังงานสี่ราชินีอยู่ในจิตวิญญาณ รู้จักที่จะยืดหยุ่น รู้จักที่จะประนีประนอม เวลาไหนควรที่จะเข้มแข็ง เวลาไหนควรที่จะอ่อนโยน เวลาไหนควรจะ take action และเวลาไหนควรที่จะอยู่เฉย คุณมีวุฒิภาวะแล้ว เขาจึงรู้ว่าต่อให้เขายอมคุณไป คุณก็ไม่เอาความอ่อนแอเนี่ยกลับมาทำลายเขาแน่นอนนะ คุณจะมีแฟนที่ขี้อ้อนอะแต่ก็กวนประสาทคุณไปด้วย แต่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยสามารถเป็นตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะนั่งเงียบๆข้างกันได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดด้วย คุณจะไม่ทะเลาะกันเลย หรือต่อให้ทะเลาะ คุณก็จะปรับความเข้าใจกันได้ง่าย ๆ เพราะคุณเข้าใจเขาทุกอย่าง คุณเข้าใจเขาต่างคนต่างเข้าใจกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ย Loyal Heart นะคะ Soulmate และนกเพนกวินนะ เป็นคู่ที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะจนวันตาย ไม่เปลี่ยนคู่ ไม่เปลี่ยนแปลง Lasting Love เป็นรักครั้งสุดท้ายของคุณ ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ที่จะได้ลงเอยตามหน้าไพ่ ใบแรกค่ะ next month โอเคไหม ตุลาคมเห็นไหมคะ ไพ่ออกมาเหมือนเขาฟังเราอยู่ตลอด ไพ่เขาฟังเราอยู่ตลอดเลย ตุลาก็ตุลา บอกว่าตุลาก็คือตุลา เพราะว่าพลังงาน reunion เป็นเลขสิบสิบนะพลังงานการ reunion คือเลขสิบเลขสิบนะสิบสิบนะคะ ก็คือ next month เดือนตุลานี่แหละ ไปเข้าคอร์สเจ้าสาวค่ะ เตรียมตัว เตรียมตัวให้ดีนะคะ จะต้องเตรียมตัวแล้วนะไพ่บอกให้เตรียมพร้อมนะคะ คนที่มาฟังคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ สถานการณ์นี้จะเกิดแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะ เพราะคนคนนี้เนี่ยพอผ่านความเจ็บปวดมาได้ คุณเห็นแสงอาทิตย์ข้างหลังนี้ไหม เขาจะเกิดใหม่ และพลังงาน masculine ที่เกิดใหม่เนี่ย เขาจะเติบโตเร็วมากนะคะ จิตวิญญาณเขาจะเติบโตรวดเร็ว พลังงานเขาเนี่ยตื่นรู้ช้ากว่า feminine ก็จริง แต่เมื่อตื่นเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ เพศชายพลังงานหยางเนี่ยพุ่งทะลุฟ้าเลย เขาจะตามคุณทันอะเตรียมตัวนะเนี่ยภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะคะ เตรียมพร้อม คุณดูแลตัวเองอย่างเดียวไปเลยนะคะ ตอนนี้โฟกัสที่พลังงานของตัวเอง ดีใจกับคุณจริงๆนะ ยินดีด้วยนะคะ congratulations ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณจะลงเอยเช่นไรหลังจากนี้ next month นะคะ พลังงาน next month จะลงเอยเช่นไรเดือนหน้า ชึบ passion เห็นไหม มาด้วย passion ความลุ่มหลง ความหลงไหล เสน่หา โอ้มีเกณฑ์ได้ลึกซึ้งใกล้ชิดกันด้วยนะคะ ไฟลุกเลย ไฟลุกโชนเลยอะนะ และ relax ว้าว ได้พักผ่อนค่ะ คุณจะได้อยู่ใกล้กัน พลังงานความรักคุณจะผ่อนคลายมากขึ้น จะไม่ตึงเหมือนแต่ก่อนนะคะ อาจจะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้เห็นมุมที่สบายๆของกันมากขึ้น อะไรแบบนี้นะคะ โอ้ แล้วก็เดินทางเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวเดินทาง เดือนตุลาได้เดินทางแน่ๆ ได้เดินทาง และนี่ไงการผจญภัย เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไงคุณก็มีดวงชะตาที่จะต้องย้ายถิ่นฐานนะ ไพ่ใต้สำรับ เห็นไหมคะของขวัญ คุณไม่ต้องเลือก เพราะคุณจะได้ทั้งหมดนะคะ gift ของขวัญค่ะ เขาจะไม่ได้มาตัวเปล่า คนคนนี้เขาจะไม่ได้มาตัวเปล่า เขาจะเอาของขวัญมาให้คุณด้วย ช่อดอกไม้ก็มากล่องของขวัญก็มีนะคะ ไม่รู้จะพูดคำยินดีกี่ร้อยกี่พันครั้งนะคะ ถึงจะบอกความรู้สึกในใจออกมาได้หมดปิติและยินดีค่ะนะคะ ยินดีกับคุณจริงๆด้วยนะคะนะ คลิปนี้ก็ขอให้คุณมีความสุขมีรอยยิ้มในทุกๆวันเลยนะคะ มีความสุขเรื่อยไปตลอดไปเลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ